รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราว วาไรตี้
การยกระดับภาคปศุสัตว์ด้วยหลักเศรษฐกิจ BCG Model ถือเป็นวาระแห่งชาติที่ภาครัฐเร่งผลักดันเพื่อการพัฒนาประเทศ โดยการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG นั้น เน้นการพัฒนาควบคู่กันระหว่างการพัฒนาสังคม และการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล รวมถึงการยกระดับฟาร์มปศุสัตว์สู่มาตรฐานการทำฟาร์มปศุสัตว์อินทรีย์ พร้อมทั้งแนะแนวทางทางการเกษตรที่ดีสำหรับปศุสัตว์ เพื่อลดการใช้ยาปฏิชีวนะในการผลิตทำให้ประชาชนได้บริโภคอาหารที่มีความปลอดภัย มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
การประยุกต์หลัก BCG โมเดลมาใช้จริงในภาคปศุสัตว์ต้องอาศัยหลักเศรษฐกิจชีวภาพ เพื่อยกระดับฟาร์มให้ได้มาตรฐาน เชื่อมโยงกับหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนที่นำทรัพยากรและวัสดุเหลือใช้ กลับมาใช้ประโยชน์สูงสุด โดยอยู่ภายใต้หลักเศรษฐกิจสีเขียว ที่ลดการปล่อยของเสียจากฟาร์ม เป็นมิตรกับชุมชนและสิ่งแวดล้อม หลักการเหล่านี้ทำให้เกิดฟาร์มต้นแบบที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์อันได้แก่ มาตรฐานฟาร์มปศุสัตว์อินทรีย์ มาตรฐาน GFM หรือแนวทางการยกระดับมาตรฐานการทำปศุสัตว์ด้วยระบบป้องกันโรคและการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม ควบคู่ไปกับมาตรฐาน GAP ซึ่งเป็นแนวทางในการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี จึงทำให้ผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ซึ่งแนวคิด BCG Model เนี่ยถือเป็นเรื่องของการพัฒนาปศุสัตว์ที่ทำให้ตัวเกษตรกรเองเนี่ยได้รู้ถึงความสำคัญของอาชีพนี้ ทางสำนักงานได้นำหลัก BCG Model เนี่ยนะครับใช้ประกอบการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เช่นสุกร โคกระบือ อย่างกรณีของสุกรเนี่ยอย่างมูลสัตว์เนี่ยนะครับเราก็จะมีนำน้ำที่ผ่านจากการบำบัดนะครับมาใช้เกิดประโยชน์แทนที่จะปล่อยทิ้งไปครับเกษตรกรสามารถนำไปรดแปลงหญ้าได้ สุดท้ายเราก็เอาหญ้านั้นไปให้สัตว์กินอีก สุดท้ายมนุษย์ก็ไปบริโภคสัตว์ครับซึ่งตรงนี้มันเป็น C Circular Economy ที่สมบูรณ์แบบตามหลักการของ BCG Model ครับ โดยเป้าหมายสำหรับการส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์โดยใช้ฐานของ BCG Model นะครับ เรามุ่งหวังว่านะครับเกษตรกรนะครับจะสามารถทำอาชีพปศุสัตว์เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์โดยใช้ทรัพยากรต่างๆ ได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ไปพร้อมกับการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีๆเนี่ยโดยยึดหลัก BCG Model ครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง
โมเดลทางเศรษฐกิจ BCG โมเดลยังให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในภาคการเกษตร เนื่องจากเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ เป็นสิ่งสำคัญในการยกระดับคุณภาพ มาตรฐาน และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ภาคการเกษตร จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะ Smart Farm IoT นวัตกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยจัดการกับระบบแปลงเกษตร ช่วยให้ควบคุมสภาพแวดล้อมในการปลูกพืช แบบแม่นยำและอัตโนมัติ นับเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การทำเกษตรสมัยใหม่ สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG โมเดลที่ทำให้เกษตรกรมีรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หลักเศรษฐกิจ BCG Model ฮะมีความสำคัญกับวิสาหกิจชุมชนของเรามากเพราะเราทำด้านเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ ในสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราทำธุรกิจด้านของปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ อาหารสัตว์อินทรีย์นะครับ ปุ๋ยที่มาคือมาจากกระบวนการของฟาร์มที่เป็นการ zero waste นะฮะก็คือเอาปุ๋ยจากขี้ไปแปรรูป แล้วก็เอานมตกเกล็ดนะฮะเอามาทำปุ๋ยน้ำอินทรีย์ของเราที่ใช้ในปลูกในพืชที่เป็นกลุ่มของวัตถุดิบอาหารสัตว์ของเรา ซึ่งหลักการทำธุรกิจของวิสาหกิจชุมชนของเราก็มาจากหลักทำ BCG Model ทั้งหมดนี่แหละครับเพื่อให้เกิดเป็น cycle ของห่วงโซ่ ซึ่งกันและกันนะครับผลลัพธ์ที่ได้จากการทำ BCG Model ครับเราก็ปราศจากการใช้เคมีทำให้สุขภาพเราดีสองรวมถึงสัตว์ที่ได้กินอาหารที่ดีจากของเรา แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวพืชเองที่เราปลูกขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสัตว์หรือเพื่อคน ก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ทุกคนกินโดยไม่มีสารเคมีครับนอกจากนี้ยังทำให้เรามีรายได้ที่มากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการทำ BCG Model ในครั้งนี้นะครับ
นอกจากนี้การพัฒนา BCG Model ยังดำเนินการอยู่บนพื้นฐานของข้อจำกัดทางกฎหมาย และกฎระเบียบต่างๆ เพื่อให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีความปลอดภัยสูงสุด อีกทั้งการกำหนดมาตรฐาน และการรับรองคุณภาพด้าน BCG Model ที่ชัดเจน เป็นข้อมูลพื้นฐานให้ภาคเอกชนดำเนินการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตเพื่อให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
การพัฒนาเศรษฐกิจ BCG Model เป็นแนวทางการพัฒนาที่สอดรับกับเป้าหมาย โดยมีความมุ่งหวังที่จะยกระดับเทคโนโลยีด้านการเกษตร ให้สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องนำพาประเทศไทยให้ก้าวขึ้นเป็นประเทศที่พัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคงและยั่งยืน